ข้าไม่สนว่าเจ้าจะใช้วิธีอะไร
本宫不管你用尽什么手段，
ฆ่าคนมากเพียงใด
杀多少人，
ข้าจะให้เส้นตายสุดท้ายกับเจ้า
本宫给你一个最后的期限，
นับแต่ตอนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นหรือตายก็อยู่ที่เจ้าแล้ว
从现在到明日子时，是生是死，看你自己的。
อุ้ย
พันปีเรียกหาเจ้า
ขอรับ ยักษ์อึดชึก ท่านพ่อบุญธรรมท่านพ่อบุญธรรมแย่แล้วท่านพ่อบุญธรรมท่านพ่อบุญธรรมหลีม่อมีใจคิดคดเขาโกหกท่านท่านพ่อบุญธรรม
หา
ที่ไหน ใคร หลีม่อตัวดี ยังกล้ากลับมาอีกเหรอ สุนัขอย่างเจ้าไม่กลัวตายเลยหรือไง
ข้าต้องกล้ากลับมาแน่ หากไม่ใช่เจ้าสั่งการโดยพละการ ความปรารถนาของท่านพ่อบุญธรรมข้าทำสำเร็จไปนานแล้ว
เจ้าคนปากไพร่ ข้าทำงานให้ท่านพ่อบุญธรรมด้วยใจภักดี เจ้าต่างหากที่มีใจคิดคดทรยศเจ้าสมคบคิดกับคนพวกนั้น ท่านพ่อบุญธรรมข้าเห็นกับตาว่าเขาอยู่กับคนพวกนั้น ไม่ เจ้าเดรัจฉานนั้นร้ายกาจนัก ตกใจหมดเลย โอ้ยข้อเข่าไม่ดีโอ้ย ฮะอุ้ย เจ้าหลีม่อตัวดีข้าก็ว่าเหตุใดเจ้าถึงเอาแต่ขวางไม่ให้ข้าฆ่าสัตว์เดรัจฉานนั่น คราวนี้ถูกข้าจับจุดอ่อนได้แล้วเจ้าอยากเป็นปรปักษ์กับข้าดีนัก
เจ้าโง่ เจ้าทำงานที่ท่านพ่อบุญธรรมมอบหมายพัง หากไม่ใช่เพราะข้าแก้ไขได้ทันท่วงที เจ้าจะมายืนตรงนี้อยู่ได้อีกเหรอ
เจ้า
สำหรับเด็กคนนั้นกับเรื่องเดรัจฉานตัวนั้น ข้าได้บอกท่านพ่อบุญธรรมไปหมดแล้ว ข้าเชื่อว่าท่านพ่อบุญธรรมจะเข้าใจการกระทำของข้า
ท่าน ท่านพ่อบุญธรรมจะไปฟังคำโป้ปดของเขาท่านพ่อบุญธรรม
หุบปาก เจ้าห้า เจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องนี้
你明知道此事对本宫来说非同小可。
สำคัญต่อข้ามากแค่ไหน ก่อนออกเดินทาง
出发前，
ข้ากำชับเจ้าว่าอย่างไร
本宫是怎么叮嘱你的？
ฮะ
ท่านพ่อบุญธรรม
อืมเจ้าห้า เข้ามาหาข้าสิฮะ
你上来。
ท่านพ่อบุญธรรม มาแล้วท่านพ่อบุญธรรม
อ้าปากสิ
ฮะ อ๋อ
อืมก็กว้างเออ อืมข้าเชื่อเจ้า แต่อย่าให้ข้าต้องรอนาน เข้าใจไหมอืม
ขอรับท่านพ่อบุญธรรมลูกจะไม่ทำลายความเชื่อมั่นของท่านพ่อบุญธรรมขอรับ
อืม <laughs>
师傅，
อาจารย์
ลูกศิษย์ เจ้าออกไปตรวจสอบเรื่องงูหลามทำร้ายคนเป็นอย่างไรบ้าง
我去了镇上后，
พอข้าเข้าไปในเมือง
村民们都在讨论伏虎山的山神，
ชาวบ้านก็ลือกันเรื่องเทพภูผาบนเขาฝูหูแต่ไม่ได้ยินเรื่องงูหลามยักษ์ทำร้ายคน
未曾听闻有恶蟒伤人一事。我觉得
ข้าคิดว่าอาจจะเป็นแค่ข่าวลือ
会不会是谣言？
หุบปาก งูหลามยักษ์ก็คืองูหลามยักษ์จะเป็นเทพภูผาได้อย่างไร สิ่งอัปมงคลนี้ จะต้องกำจัดทิ้งให้ได้
可是无人失踪或受伤。
แต่ไม่มีคนสูญหายหรือได้รับบาดเจ็บขอรับ
อีกไม่นานก็จะมี
อะไรนะ
ไม่มีอะไร ออกไปได้แล้ว
ขอรับ
เทพภูผาร้อยปีจะพบได้สักครั้ง เกิดขึ้นจากราชางูหลามและงูหลามเส้นเงิน ระหว่างราชางูหลามและงูหลามเส้นเงินแทบจะออกไข่ไม่ได้ ต่อให้ออกไข่ได้ ในร้อยพันนั้นก็หายากที่จะฟักออกมาเป็นงูตัวหนึ่งได้ แต่หากฟักออกมาได้นั้น งูนั้นก็จะแปลกประหลาดพิสดารทั่วทั้งร่างกายกลายเป็นสุดยอดของสรรพสัตว์เป็นเจ้าแห่งผู้พิทักษ์ เมื่อคู่เจ้าได้เห็นแล้ว งูนี้มีจิตเชื่อมประสาน นี่เป็นสิ่งที่ขัดต่อธรรมชาติ ในบันทึกเรื่องแปลกตำนานเรื่องแปลกได้บันทึกไว้ว่า เล่ากันว่ามันจะยอมรับผู้มีวาสนาต่อกันเป็นเจ้านาย คอยพิทักษ์ปกป้องจวบสิ้นอายุไข วันนี้ ข้าโชคดีได้เห็นตำนานที่ว่ากับตาตัวเอง นับว่าไม่เสียชาติเกิดแล้ว
เจ้าจะบอกว่า เมื่อครู่มันเลือกเด็กผู้นั้น
อืม
เอ๊ะ เจ้าดูสิ ทำไมมีวงสีขาวบนตัวมันเยอะแบบนี้
นั่นเป็นวงปีของมัน
ข้าเคยได้ยินแต่ต้นไม้มีวงปี ไม่เคยได้ยินเลยว่าเดรัจฉานนี่ก็มีวงปีด้วย ว้าว ไหนลองนับดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าเออโอ้ย ทั้งหมดยี่สิบสามวงปี นี่เพิ่งจะวนรอบร่างมันเพียงครึ่ง ข้าเคยได้ยินว่างูหลามปกติอย่างมากจะมีอายุขัยยี่สิบกว่าปี เดรัจฉานตัวนี้มีมากกว่าครึ่งแล้ว
นี่เป็นเทพภูผาที่ร้อยปีจะเจอสักครั้ง รอจนวงขาวที่ตัวมันยาวจนถึงหางก่อน ถึงตอนนั้น ก็จะเป็นขีดจำกัดของมัน
เฮ้ย เป็นเดรัจฉานกลับมีอายุขัยมากเพียงนี้ สวรรค์ ช่างมายุติธรรมเลย
<coughs> เจ้าคิดว่าเด็กนั่นจะทำได้จริงหรือ
ท่านพ่อบุญธรรม ข้าตรวจสอบหลายครั้งแล้วเรื่องนี้ต้องให้เขาทำเท่านั้น ข้าเพียงเพิ่มเชื้อไฟสุดท้ายท่านพ่อบุญธรรมก็จะได้สิ่งที่ท่านต้องการ
เดรัจฉานตัวเดียว เจ้าทำให้ข้าต้องรอเป็นสิบปี ล้มเหลวหลายครั้ง ทำให้ข้าเสียคนใกล้ชิดนับร้อยกระทำเรื่องอำมหิตภายใต้ชื่อของข้า เจ้ากำลังทดสอบความอดทนของข้านะ
ท่านพ่อบุญธรรม ท่านพ่อบุญธรรม
เจ้ายังจำเจ้าห้าในตอนนั้นได้หรือไม่ อ้าปาก
โอ
กว้างๆ
้
อืม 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 อืม
ท่านพ่อบุญธรรม
เจ้าวางใจ ข้ายังไม่คิดจะฆ่าเจ้า แต่เจ้าทำให้ข้ารอนานเกินไปแล้ว ข้า ต้องให้รางวัลเจ้าบ้างถึงวางใจ
ท่านท่านท่านพ่อบุญธรรม
อืม อืม ข้าไม่สนว่าเจ้าจะใช้วิธีอะไร ฆ่าคนมากเพียงใด ข้าจะให้เส้นตายสุดท้ายกับเจ้า นับแต่ตอนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นหรือตายก็อยู่ที่เจ้าแล้ว
ขอรับ ท่านพ่อบุญธรรม